สวัสดีค่ะ ตำแหน่งไพ่ ตำแหน่งต่อไปคือ ไพ่สรุปมาดูไพ่สรุปกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ คุณเป็นใครเหรอคะคุณ The Emperor คุณเป็นตำรวจเหรอคะ ก็เออ ดูเหมือนจะมีใครนะอยากจะมา ขอคืนดีนะต้องการที่จะ เพราะเขาสำนึกสำนึกผิดแล้วไงเขารู้สึกสำนึกผิดบาปกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะนะ อืมก็คือนี่ไง อยากจะมาขอโทษขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายในชีวิต ที่เขาจะขอคุณเพราะเขารู้ว่า มันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายจริงๆที่เขาจะได้รับจากคุณ แต่คุณ ตัดจบค่ะ คุณไม่เอา คุณจบคือจบยังไง คุณตัดขาดคุณไม่เอา เขาให้เขารู้สึกสำนึกผิดบาปขนาดไหน คุณก็คือ คุณไม่เอา เพราะคุณไม่เชื่อใจคุณไม่ไว้ใจบุคคลนี้อีกแล้วแต่บุคคลนี้เขาสำนึกจริงๆ เขาสำนึกจริงๆสำนึก กับความผิดที่เขาทำกับคุณอ่ะ แต่คุณก็คือคุณคุณไม่เอาแล้วไงคุณตัดจบ มาสำนึกอะไรตอนสายใช่ไหมล่ะอืมเนี่ยตอนมีอยู่ไม่รักษาสุดท้ายมาคิดได้ตอนที่แบบ คุณไปแล้วนะจะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรกับฉันอีกหายไปแล้ว <laughs> เออเนี่ย สุดท้ายเลยค่ะอืม คุณไปแล้วคุณไม่อยู่แล้วคุณไม่ออกด้วยค่ะ คุณไม่ออกด้วยอืม เขาเหรอเขาก็เขาก็เขาก็ดูคุณนะเขาก็รอคุณดูคุณอยู่นะสอดส่องดูคุณอยู่นะว่าคุณอยู่ที่ไหนนั่งนั่งมองแบบประมาณว่านั่งอยู่ตรงที่ที่ เขาเคยไปกับคุณนะนะ แล้วก็นั่งมองแล้วก็มอง มองดูว่าเผื่อแบบว่าจะเจอคุณอืม อืมอาจจะเป็นร้านอาหารเป็นเป็นสถานที่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาไปกับคุณนะทุกที่อ่ะ เขาก็นั่งมองหาคุณทุกที่นะเผื่อจะเจอคุณนะโดยบังเอิญเขาจะได้แบบวิ่งเข้าไปหาคุณ ไปกอดคุณ เออเขาอยากกอดคุณ คิดถึงอืมนี่นะความคิดของเขาอะนะ ถ้าเจอคุณนะนะเขาจะวิ่งไปกอด เขานั่งมองอยู่นั่งมองคือคือนั่งแล้วก็ดูแบบว่า เผื่อเจอคุณอะ เหมือนแบบมองหาคุณอะนะเออนั่นแหละมองหา ถ้าเจอคุณแล้วเขาจะวิ่งไปหาเลยวิ่งไปกอดคุณเลยอืม แต่คุณตัดจบไปแล้ว ถามว่ามีโอกาสจะเจอไหม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่ว่าจะเจอ อืม ไม่เจอหรอกเพราะว่าคุณก็รู้ว่าบุคคลเนี้ยยังไงก็มีมีบุคคลมือที่สามมือมีมือที่สามอยู่ด้วย เพราะบุคคลเนี้ย ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวก็ยังก็ยังอยู่กับบุคคลอื่นในขณะที่เขา มองหาคุณอยู่นะอืมเขาก็อยู่กับบุคคลอื่นไม่ได้อยู่คนเดียว <sighs> ไปไปดีแล้วแหละที่คุณไม่อยู่ในชีวิตของบุคคลแบบนี้นะอ่ะ ชีวิตของคุณอยู่คนเดียวมีความสุขตัดจบเถอะเห็นไหมเนี่ยขนาดนั่งรอคุณคิดถึงคุณนะ ยังไม่วายนะ แต่แต่ถ้าตีเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือประมาณว่าต้องการที่จะปรับความเข้าใจหรือไม่ก็จะปรับ balance แบบว่า เอ่อ คือจะให้ความเท่าเทียมกับคุณนะจะรับฟังคุณจะเชื่อฟังคุณคือจะไม่เถียงว่า เวลาคุณพูดอะไรก็จะไม่เถียงว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่จริงหรอกไม่ใช่หรอกมันต้องอย่างนี้สิอะไรเงี้ยคือแบบ จะยอมอ่ะ จะอ่ะมา มือที่สามใช่ไหมคะ นิ่ง สี่ดาบ อ่ะนิ่งทำไมแล้ว มือที่สามเหรอคะ เดินทาง โอ้ยมือที่สามเหรอคะ ตัดขาดตัดจบ อันนี้มือที่สามเหรอคะ โอ้โหมือที่สามไม่โผล่เลยอะมือที่สาม ไพ่ไม่ออกอะ แล้วมือที่สามอยู่ตรงไหน อืม มือที่สามไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เลิกกับมือที่สามแล้วใช่ไหมคะ หนึ่งเหรียญ อันหนึ่งเหรียญหมายความว่าไงอ่ะ หนึ่งเหรียญ มาถามว่าเลิกกับมือที่สามแล้วใช่ไหม เพราะธาตุดินก็คือความมั่นคง ขอใบหนึ่ง โอ้ยเลิกหรือยังเนี่ย อะไรเนี่ย สี่ดาบนิ่ง เงียบ ไม่พูด อืมมือที่สามอยู่ไหนคะ มือที่สามก็อยู่กับมันนี่แหละ เขาเป็นคนที่แบบซ่อนความลับเก่งเขาพยายามจะซ่อนความลับ อืมแต่สุดท้ายเหรอไพ่ก็ออกอยู่ดีแหละนี่ไงอยู่นี่เขาก็รักคุณนะนะในขณะที่รักบุคคลที่สาม ก็อยู่กับเขาแหละ มือที่สามก็อยู่ อืม อืม มือที่สาม คิดจะจบกับมือที่สามเหรอคะ ไม่จบอ่ะมือที่สามก็อยู่อ่ะไม่จบมันก็อยู่กับมือที่สามนั่นแหละเออ นั่นแหละ แต่เป็นแต่เขาแบบ แอบไงเขาแอบ เขาไม่ให้คุณรู้ไงว่าเขาอยู่กับมือที่สามพยายามปกปิดพยายามปกปิดว่า คือพยายามปกปิดอะนะ อืมคือพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่พยายามปกปิดว่า ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาว่ามีมือที่สามหรืออยู่กับมือที่สามอืมแต่เขาก็คิดถึงคุณนะแต่ถามว่าคุณกลับไปอ่ะเขาจะเลิกกับมือที่สามไหม เราดูไปแล้วนะ เราว่าไม่อ่ะไม่เลิกก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เลิกบุคคลเนี้ย ประเภทจับปลาสองมือคือแบบ คือ กูจะเอาหมดอ่ะกูจะเอาทั้งมือหนึ่งและมือสองอ่ะมือสามกูจะเอาอ่ะอืมกูอยากได้หมดเลยกูจะเอาไว้ทั้งหมดอ่ะ คนนี้กูก็ผูกพันคนนี้คนใหม่ก็ รุ่นสิบแปดบวกก็ เป็นไปได้ ในทางที่ดีไงก็เออเจ้าของใหม่อะไรเงี้ยก็ เต็มเต็มสิ่งที่ขาดอะไรเงี้ยก็ คือเขาจะเอาทั้งคู่อ่ะเออ อย่าเลยอยู่แบบเนี้ยอยู่กับคนจันไรแบบเนี้ย ตัดจบกับมันไปซะ อย่าปล่อยให้คนจันไรเข้ามาอยู่ หรือมา มี อะไรที่เรียกว่าอะไรวะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะตัดมันออกไปคนจันไรเออ อืมคนดีๆยังมีค่ะเยอะแยะ ถึงไม่มีถึงหาไม่ได้ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวสิคะอยู่คนเดียวสวยและรวยมากค่ะคุณอะดวงคุณอะดวงคุณสบายนะคะไม่ได้ลำบากค่ะ อ่ะก็ต้องต้องทำงานนั่นแหละแต่ว่าคือไม่ได้เป็น อ่าลูกน้องใครอ่ะคุณเป็นผู้นำอ่ะเออคุณเป็นแม่ทีมอ่ะเออนั่นแหละทำคนเดียวสำเร็จเกิดผล ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครอ่ะใจป้าเออลูกรักท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ปล่อยให้คุณลำบากตรากตรำไปทำงานงกงกหรอก ทำงานงกๆค่ะอยู่คนเดียวแต่ไม่คือไม่ได้ไปเป็นลูกน้องใครเอาง่ายๆเออเข้าใจปะ เออความหมายเราเข้าใจปะ เราไม่ได้ด้อยค่าใครนะเว้ยคือเข้าใจความหมายเราใช่ไหม อ่าคือคุณเป็นผู้นำอ่ะคือเป็นเป็นนายของตัวเองเออทำงานงานอาชีพของคุณที่คุณสร้างขึ้นเองอ่ะนั่นแหละงานของคุณ คุณไม่ได้ไปเป็นลูกน้องใครคุณเป็นนายตัวเองค่ะผมเออสวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ผู้ใจดี สิ่งใดก็แล้วแต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆไม่เหมาะไม่ควรประการใดขอขมาขออภัยนะคะ ขอท่านอย่าได้ถือสานะคะประถมหกค่ะจากประถมหก บุญใดที่พระเจ้าทำสร้างก็ขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในผลบุญนี้ และท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายของทุกท่าน ที่พระเจ้านึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในผลบุญนี้ของพระเจ้าทุกท่านที่เป็น เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่มีบุญสัมพันธ์กันทุกท่านทุกนาม เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็แล้วแต่ เออ ข้าพเจ้านึกไม่หมดหรอกท่านนึกนึกได้ก็นั่นแหละเอาไปโลดบุญเอาไปเลยเอาไปเลยฝากกระจายบุญฝากโปรยทานบุญไปด้วยนะคะทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณทุกที่ทุกทางครับผม ไปเลยครับเปี้ยง